สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่พักที่ชื่อว่า River Tales แก่งกระจานนะครับสำหรับห้องพักที่เราพักในคืนนี้นะครับ ชื่อห้องว่าอินทนิลหกครับ ก็เดี๋ยวเรามาสำรวจห้องพักกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับที่นี่นะครับผมเขาจะอยู่ติดลำน้ำนะครับ มีลำน้ำเนี่ยไหลผ่านหน้าห้องนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าทุกห้องหรือเปล่านะครับ มีทั้งแบบว่าติดริมน้ำนะผมกับว่ามีทางเดินแล้วค่อยไปถึงลำธารสักนิดหนึ่งก็มีนะครับ ส่วนเจ้าตัวห้องอินทนิลเนี่ยก็คือเป็นมีถนนขั้นเอ่อเป็นเป็นที่แบบมีทางเดินขั้นนะครับ แล้วถึงจะเป็นลำธารก็ต้องบอกว่าที่พักที่นี่เนี่ยร่มรื่นเป็นธรรมชาติมากนะครับผมก็จะมีทางเดินเนี่ยเข้ามาอยู่ที่ข้างหน้านะครับ แถมมีบ่อน้ำเล็กๆเนี่ยอยู่ที่ข้างหน้าด้วย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางเดินภายในรีสอร์ทนะครับผมก็คือเราจะเดินไปที่ห้องพักของเรานะครับนี่ลักษณะทางเดินก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ มีทางเดินเป็นแบบนี้นะครับแล้ววันนี้เราพักกันที่ห้องอินทนิลหกครับนี่หมายเลขห้องของเราอินทนิลหกนะครับ ซึ่งจะมี น้ำนะครับผมนี่นี่เป็นธารน้ำนะครับผมไหลอยู่ข้างหน้านะครับอันนี้เนี่ยเขาน่าจะทำขึ้นมานะครับผมเพื่อให้ได้ยินเสียงน้ำในทุกๆห้องนะครับนี่ แล้วแถมมีเจ้าตัวบ่อน้ำเล็กๆอยู่ข้างหน้าตรงนี้ด้วยเขาบอกว่าเราสามารถที่จะลงไปแช่ได้นะครับนี่เขาก็จะมีน้ำตกเล็กๆนะครับให้คุณเนี่ยได้สัมผัสกับเสียงธรรมชาติแบบชัดเจนนะครับ ส่วนมองไกลๆนู่นนี่นะครับคือเขาก็มีความเป็นส่วนตัวนะมองไปไกลตรงนู้นเนี่ยก็จะมีลำน้ำอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายให้ดูกันนี่ก็เป็นห้องพักของเรานะครับผมซึ่งตัวห้องพักกับห้องน้ำนะครับผมจะแยกออกจากกันครับอันนี้ห้องน้ำเดี๋ยวเราไปสำรวจสักนิดนึงนะครับผมนี่ห้องน้ำนะครับผมก็จะถูกแยกเป็นโซนเปียกและโซนแห้งเอาไว้นะครับนี่ก็ อยู่แยกออกจากตัวห้องครับคือถ้าเกิดว่าคุณต้องตื่นมาตอนกลางคืนเนี่ยคุณต้องเดินออกนอกห้องก่อนนะครับแล้วถึงจะเข้ามาห้องพักได้นะครับนี่อันนี้ก็เป็น อ่างล้างหน้านะครับ นี่ ส่วน rain shower นะครับผมก็มีน้ำอุ่นให้เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าเผื่อบรรยากาศหนาวๆนะครับก็สามารถที่จะใช้เจ้าตัวเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้ได้ครับ มีโต๊ะสำหรับนั่งทานข้าวอยู่ที่ข้างหน้านะครับผมคือคุณสามารถที่จะสั่ง ชาบูรู้สึกที่นี่จะเป็นจิ้มจุ่มนะครับผมสามารถที่จะสั่งเนี่ยมารับประทานที่หน้าห้องได้นะครับก็โดยสั่งอาหารเนี่ยก็ต้องสั่งก่อนหนึ่งทุ่มนะครับตรงนี้ก็ นั่งไปกินบรรยากาศไปนะครับผมชมวิวไปฟังเสียงน้ำตกไปนะครับผมสนุกสนานแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องพักครับก็เป็นเตียงที่อยู่บนพื้นนะครับผมอ่าก็ นอนแบบสบายๆครับคือถ้าใครสูงอายุหน่อยก็อาจจะลำบากสักนิดนึงนะเข้าใจว่าห้องไทยอื่นน่าจะมีเตียงให้นะครับตรงนี้ ก็อันนั้นด้านข้างเนี่ยก็น่าจะเป็นห้องข้างๆครับเขาก็จะมีความส่วนตัวนะครับคุณสามารถที่จะดึงม่านมาปิดได้นะครับนี่ด้านซ้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเขาจะมี โซฟาเบดเล็กๆให้นิดหนึ่งนะครับผมตรงนี้ก็สามารถที่จะนั่งได้ครับ เดินออกมาหน้าห้องพักนะครับผมเขามีสระน้ำด้วยตอนแรกผมเข้าใจว่าเอ๊ะเขาพูดหมายถึงสระตรงนู้นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมีมีสระตรงนี้นะครับตอนแรกเข้าใจว่าเขาพูดเล่นนะครับผมนี่ก็คือมีสระตรงนี้คุณสามารถที่จะลงไปเล่นได้นะครับผมแล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นลำธารนะครับผมตรงนี้ ซึ่งเขาจะมีกิจกรรมเนี่ยสามารถที่จะล่องแพได้นะครับโดยที่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับตรงนี้ก็จะมีอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาจะมีอยู่สองรอบนะครับรอบบ่ายสามโมงครึ่งกับอีกรอบหนึ่งน่าจะ ห้าโมงนะครับโดยประมาณ นี่ครับก็บรรยากาศลำธารก็จะเห็นว่า ห้องพักเราอยู่ตรงนู้นคือเดินข้ามมานิดนึงก็สามารถที่จะเจอลำธารตรงนี้ได้เลยนะครับ ตึกข้างบนตรงนั้นก็เป็นในส่วนของอาคารรับประทานอาหารเช้านะครับผมก็อาหารเช้าที่นี่นะครับจะอยู่ที่ช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง สิบโมงนะครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูช่วงเช้าแล้วกันว่าเป็นยังไง ก็โอเคครับก็เห็นว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยค่อนข้างร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าวันที่ผมมาเนี่ยฝนน่าจะเป็นยังเป็นช่วงหน้าฝนอยู่นะครับอากาศก็จะอาจจะอึดอัดสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากความชื้นในอากาศค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็บรรยากาศโดยรอบนะครับก็โอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ